ให้มันเกิด
พระพุทธเจ้า
ไม่ใช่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 
สี่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว
ตรัสรู้
ข้าโอเซคนนี่ถาม
ว่า
ถามเมียวางไหนก่อนไปอยู่บ้านเมื่อแรกวางไหน
องค์ที่สาม
เขาถือผีมา บ่อนซ่าวางไหนบอกกับเมียมือแรกเขาคนผมแรกกับเจ้าเนี่ยเมียบอกวางไหนให้ไป
พระพุทธเจ้า
เจอพี่แดนสุดหล่อแล้วครับ
ของบ้านแล้วตะบอนเนื่องอยู่
ชื่ออะไร
คนไม่เสียผีนี่
อ๋อผมครับพี่ยังครับ
มีแต่อด
เรื่อยคนเดียวอยู่บ่
ก้มเมียแต่ว่านั่น
บ่ ว่าที่โทมีแกงส้มพร้อมครับมื้อนี้
เขาว่าไหนซ่าเฮ็ดหยังก็บ่ได้อยู่บ้านนั่น
ครับในซิ่งแกงส้มครับ
ขนาดเขาไปเล่นคอมอยู่ในเฮียนยังไฟดับอยู่ดับที่เจ้าของ
ตามมาสางหน่อยครับไอ้เขาเจ้ากินเบิดแล้ว
มันรู้แล้วก็จบที่ตัวเอง
เพราะว่าคน
ต้มปลาพร้อม
องค์ที่นั่งสมาธิผมเป็นพุทธเจ้าเป็นผู้ค้นพบเอง
เพราะว่า
แล้ว
มันอาจมีจินเวียนอย่างหนึ่ง
นั่งมาแต่ก่อนเพิ่นแล้ว คือบรรลุมาหลายองค์แล้วแต่คนที่สอนคนได้เนี่ย
ว่ามัน
นี่ครับมื้อนี้อยู่บ้าน
ที่สอนคนหูจริง
ดาบสัญญาครับ
ก็เชื่อดอกเรื่อง
ครับเจ้าของบ้าน
ประมาณนั้น
อันนี้ผู้ใดนี่
แต่ว่าเรื่อง
จะถามว่า
เรื่องศาสนานี่เขาบ่ลบหลู่เขาไหว้คู่มือ
เพราะว่าเห็นนั่นเห็นถาดเห็นอย่างที่ลอยไปมันแม่นอยู่
ตักไฟครับ โอ้ยลืมเจิดโอ้ลืมได้ยังไงวะเรียบร้อยตา
หนึ่งสอง
น้องมักแล้วเงาเบิ่ง
เจ้าของดีดีให้เฮาเด้ของดีให้เฮาเขาเล่นสาวนี่เฮาให้เฮา
แล้ว
ให้เฮาโอ้เสียวเลยให้เฮา
นี่ครับบรรยากาศที่บ้านหลังหนึงครับ
ของเล่นสาวนี่
เพราะว่าสาวนี่เป็นบ่ดี
สาววิชารักษา
ตั้ง
นี่ครับปลานอกน้ำครับ น้ำหอมขาวออกซิเจนเครื่องปั่นบ่ทันเลี้ยงปลานิ้นไว้เลยมันก็เลยตายครับ
บอยผู้ใดบอย
ครัวไว้แช่เย็นไว้เฮ็ดหยังกินกระแซ่บประเทศนี้แต่เมนูมื้อนี้
ร้านเจ๊มัน
มีแต่แนวแซ่บ
ว่าแล้วบ่ได้ขีดใครนะ
ๆเอามาต้มสม
เมื่อบ่ได้เก็บไปก็ย่านแล้ว
อันนี้ต้มสมใส่ใบม่วงครับ
เนี่ยนะคนในเมีย
ต้มสมใส่ใบม่วงครับ
โอ้ยถึงแต่คู่มันยังไม่ยำไม่ยำอยู่
ด้านคัดใจก็กินได้ท่านนั่นแหละ พูดกันแล้ว
อาจารย์แล้วพี่บอยบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้ได้โชว์ฝีมือ
ซื้อไปตากแห้ง
มากินขึ้นเรื่องอยู่บ่
โอ้แม่นอีหลีอะตาแข็ง
มา
โลละ30 บาทเนาะ
โอ้เนาะ
ยังร้านสองอยู่นี่วะน่ะ
โอ้ย
ต้มสมครับอะละมะอันนี้แกงส้มปลาคอ
โอ้ยรู้ตัวจะเห็นเห็นเนี่ยเห็นเนี่ยช่วงอัน
ได้หลายบ่ครับไม่
เต็งเต็งแม่ซื้อเด่นล้านสอง
30 โลเนาะออกมาเนาะ
ปลาคอปลาคอนี่ก็แม่นบ่ครับ
แต่มันบ่ได้
ปลาคอนี่คนละส่วน
คนละส่วน
ปลา
ที่เหลือมันแต่ไปเรื่อย
นี่ครับแกงส้มปลาคอ
เออตัวปลานี่นี่
ยอดเลยนะ
นี่กูว่าแปลวได้มือน่ะ
เจ้าพี่น้องเจ้าเจ้าวะ
เป็ดเราครับเดี๋ยว
เจ้าวะ
อะไรยิ้มหรือเปล่า
เจ้า
ยังกินพร้อมกัน
มาสองจานไหม
แล้วก็มาถอดลาดพริกครับสุดยอด
อยากจังสี่ได้ผู้เฒ่ามา
ปลานิ่ม
เนื้อติดก้างเขาจะเอามาปลาที่พี่เนื้ออะไรเขาจะไปกิน
ขาลาดพริก ทอดกรอบๆแล้วราดพริก
โอ้ยบนอย่างนี้นี่
เดี๋ยวไอ้บอยเฮ็ดให้เบิ่งจักมือครับ
เขาซื้อมาปล่อยเลย
ไม่เจ้าขึ้นรถแล้วนะ
4 โลเลยเนาะ
ครับครับบ้านผัดกะเพรา
ที่เหลือปล่อย มากับสร้างเนี่ยเรือสร้าง
ครับแกงส้มไข่ปลาคอเต็มท้อง
เจ้ากำแห้ง
ทอดกรอบๆแล้วมาแกงส้ม
คนงานน่ะนะ
ผู้ล้างทางนั่นเนี่ย
สนใจเธอ
เราสื่อ
เสเงิน
อันนี้ทอดปลาเป็ด
เสเงินเอาไว้ไปเด้อเสเงินเด้อเสเงินเด้อ
เจ็บปล่อยมันจับ
เสเงิน
แบบมันใหญ่
สุดยอดครับมันบรรยากาศ
เขาล่อไปเอาไปกินแล้วบอกไปปลานะ ปลานิ่มหรือเปล่า ปลาเออ
บ่ได้อยู่บ่ได้นี่มันกูอยู่บ่ได้อยู่บ่ได้ รับบ่ได้
ทุกพี่สิครับโอ้ย
วับยังอยู่
เอ้า
น้ำมันน้ำมัน
เอาไปเลย
ปลาเนี่ย
แม่นมันได้ไปเขาเว้น
โอ้
ไปพนักงาน
ไปกินก็ได้
น้อง
มันได้ไปเขาเว้น
ตั้งแต่ได้คู่ไหมนี่ว่าค่อยอยู่โดนเลยเนาะ
อยู่บ่ได้
เออ ตั้งแต่ไปใส่มาใส่อยู่ก็ไปก็ไปม่อนนี่ไปไว้ทางอีหลี
จะมีครูไหม
เออคู่ไหมล่ะแต่ก่อนเห็นดังโดนเลย
คนในวัดดีไหมตัว
เดี๋ยวครับทุกวันรับบ่ได้
คันแม่นการไปกิ๊กไหม
โอ้ย นี่กับ
อ้ายยัง
มันน่ารัก
คือเก่า
ชีมากนี่ครับน้องตัวแมง
โม่โม่
เอื้อยซื้อแตงโมแต่ว่าตัวนี้ซื้อตัวแมงครับ
ตัวเล็ก ตัวเล็ก
แม่มันต้องกลับกันเนี่ย
ครับเพราะว่าไอ้เราเป็นคนสั่ง
มาแค่ทุกอย่างสั้น
โทษ
ให้แล้ว
วนนักเลงความป้าดิโท
ยังว่ามี
เออพูด
ของเจ้าของเนี่ยนะ
ตัวแมง
เก้าไก่บนบนเนี่ย
อืม
เนี่ยไปผสมเฮีย12บอกแม่กับพ่อไปผสมแท่น
ตัวแมงเนาะ
มาว่าท่านสั่น มึงก็รถมาสั่นเอ้า ตายแล้วน้องเดียวบ่มีเงิน
เอ้ยเขาเจ้าไว้หรอครับ
บ่มีเงิน
เขาเจ้าไว้หรอ
อุ่นอุ่นอุ่น
เจ้ายัง
อุ่นจะหน่อย
มันจักจาน
แล้วมันหมดจาก
อุ่นยังอ่ะ
มัดไทย
โอ้ยบ่แล้ว
สดออกแซ่บๆจักบาทเนี่ยเจอ
สองหมอเลยเห็นไหมหมอเริ่มกันอยู่แต่ว่า
มัดไทย
มันแบบไม่แบบแข็ง
มัดไทย
มาหรอกครับว่ามันยังกินได้เบิดล่ะ
อาจารย์กุ้งครับกินแล้วครับมากินเขาแล้วครับนี่หมดแล้วเลย
แซ่บมากครับ
มัดไทยแหม
ไม่มี
นี่ครับนี่ครับ
โอ้ไม่เดือดแต่เว้น
ไอเลี้ยงแก้วครับมื้อนี้ มาชิมเมนูเอ๋ยเราเฮ็ดครับมื้อนี้ครับปลาราดพริก
แกทหารที่ติดไป
ยังไม่เห็นตอนเฮ็ดเด้ครับแซ่บอีหลีล่ะแต่ต่ำหุงเขาจะต้องหย่องอยู่แต่เขาจะหยาดผงชูรสว่าซั่น อันนี้เมนูเอ๋ยเขาครับแฟนที่เติงเนื้ออันนี้ อันนี้แกงส้ม แกงส้มปลาค่อ
ถ้ามันแกงปลาค่อแกงส้ม
อันนี้ทอดปากเป็ดนะครับนี่ เจ้าของบ้านครับ
ชั่ว
มีสัญญา
ม่อน
พี่บอยแค่คนชิมมือนี่
โอ้ยพวกกูจริง
เนี่ยยังแม่ไปตั้งที่กุ้งอยู่
ถ้าเป็นได้ไหนก็จืด
โอ้ย
น้องออมเฮานี่มันอยู่ไสบัด
เป็นผู้สาว
น้องออมเฮาเอาไว้ไส
หลายคน
คือสิโอนให้เฮา
ครับแซ่บอีหลีโอ้เฮ็ดกับเขา
เฮาก็มาคือ
เป็นไงเขาร้านก๋วยเตี๋ยวทุกมื้อ
โอ้ยบ่มักเด้อ
เดี๋ยวคู่กลุ่มคนงามแต่เนี่ย
ปิดอยู่บ่ปิดไว้แต่
ไปบ้างเนาะ
เขามาคือกันเราก็มาคือกันแต่ว่าเฮา
ตายแล้วครับโอ้ยยากเลยนี่มีคู่แข่งแน่นี่
นี่ครับทอดกรอบ
นี่ก็ได้บัดนี้ จืดต้องเสียสละให้เฮาเด้
นี่ครับแฟนพี่แดงนะครับพี่เลี้ยงเดี๋ยวไปกินข้าวบ้าน
จืดต้องเสียสละให้เฮา
เฮ็ดกับข้าวแซ่บ มีแต่คนย่องมืออันเก็บพะแนงเนื้อนะสุดยอดอีหลีเขาเห็นสีเขาฮูแล้วเป็นตาแซ่บ นี่แหละครับอีกเมนูหนึ่งปลาราดพริก
เยี่ยมมือซื่อเด้อ
โอ้ยเอาให้จะไหนก็สั่งไปเยี่ยม
เอามาเยี่ยมกับคนมันมีเที่ยวของข้าใช่ไหมครับ
ยิ้มหวาน
แซ่บมาก แกงส้มปลาค่อครับ
เรื่องกีตาร์เป็นแจ็คนะ
เริ่มเป็นแล้วเนาะ
เบิดมือเนี่ยต้องแรงต้องแรงโอ้ทุ่ม
เดี๋ยวเขา
ดีแล้วดี
เพราะว่าที่
เดี๋ยวก็เก่งครับเห็นไหม
เดี๋ยวไปจัดพี่บอยไปแล้วก็เป็นคาราโอเกะ เอ้ย
ครับกอทอดกรอบ
มันขึ้นไป มันบ่เห็นเลยกีตาร์ก็เห็นกีกัน เลย
ใส่ลงก็ต้องหีบนี่ใส่เขาลง
คือความหมายผมอยากให้มันเล่นกีตาร์เล่นกีตาร์เป็นโมเขียด
เก้านี่แหละ
ถ้าขึ้นไปมันสิ
ว่าใส่ดอกแค่ครับบ่มีบ่ดอกแค่
จะบ่สน
ใส่อยู่บ่
กีตาร์เลย
มันจะผมครับ
เอาแจ้งขึ้นไป
มีผัก
กับหมักอีหยังก็หมักอีลุ่มหมักอีลำอ่ะแกงส้มแซ่บอีหลีกับดอกแค่เออหมักหุ่ม
มันเป็นของมันเลยกับเขียน
ครับ
อันนั้นมันแซ่บ
มันก็แซ่บนะ
ปล่อยมัน
หอมเนาะ
เออมา
แล้วกีตาร์
นะครับแกงส้มสุดยอด
ถ้าไปมันบ่เล่นเลย
แต่ผมว่าสาราผิดจับกว่า
ถ้าบ้านมันเติมเงิน
สุดยอดครับเรื่อง
แซ่บอยู่
มันก็สิเล่น
แซ่บกว่าครับ
กีตาร์ของมันก็เปิดเพลงแล้วก็เบิ่งตามของมัน
มัน
แต่มันได้
มัน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวในมือได้ปลานิ่นนี่ไงเขาถอดแล้วก็ลาบกินครับ
มันเป็นเกมอะไรพวก
ปลามันหน่อยมันเหนียวกว่าหลาย
แม่นครับ
มัน
จานทอดกรอบๆกินในเบิดดูผมยำในเบิดได้กันมันทอดกรอบๆก็คัก
มันก็ดีใส่ตามเพียง มีตามเพียงก็บ่มักว่าล่ะแล้วมันก็
สุดยอดครับ
ใส่สอน
ใครได้ชิมน้ำสีหูแล้วน้ำจิ้มแซ่บอีหลีน้ำจิ้มราด
สีขาวไปก็ไม่
บ่ได้ บ่ได้ บอกบ่ได้
ถ้าเขาเกมมันก็
ในปากเป็ดทอดนั่นเองนะ
ที่เฮ็ดเอาคนผู้เดียว
บ่อยมากเลยปากเป็ดทอด
มันบ่ได้บีบ
ศูนย์นี่
กินบางแหบผิวสีกมั้งครับ
แม่นครับ ผมเลยบ่อยากให้มันไปอันนั้น
อย่าไปบอกมัน
มันเข้ามา
แต่ผู้ย่างครับ
มันเป็นมันเพื่อนแล้วนะ
เกมที่ตะคุยนี่กินกับแกงหยัง
เพื่อน
ผมมันบอก
โอ้ มีบักหุ่งพร้อมตัวนี้
ถ้าแม่มันไปบอก
เป็น
แกงส้ม
โทษที่
แล้ว
แต่ตัวคนนี้
ก็แม่นไปบอกก็บ่ได้
ขึ้น
เป็นความคิดของมัน
ตกขึ้นเลย แม่นก็เลยว่า
เป็นความคิดของตัวเองแล้ว
ใส่บักหุ่งพร้อมเนาะ
ดอกผักกาด
ที่จมมนต์แล้วบัดนี้จืด เห็นผู้สาวจมมนต์ใส่
ครับ เออ แม่น แม่น ได้กราบขอเบิดแล้วผมว่า รัฐบาลเพิ่นเขาเจ้าใส่ดอกแคกับบักอีหุ่ม
มา
ครับ
มะรุม เออ แกงส้มแซ่บ ของลาว
โอ้ย หอมเนาะ
แม่น แต่เฮ็ดบ่เป็น แต่แม่แป้งเฮ็ดให้กิน
ทานได้ไหม
คันมึงเมาปานนั้นมึงสิกินเฮ็ดหยังวะ แต่หาแก้วบ่พ้ออยู่แม่น
โอ้ บ่เป็น
ไม่เป็นไร ไม่สุดลงไปเลย
รอครับ แล้วกลับมือ ไม่มากครับ
ได้ ได้
จับ
อันนี้บ่ได้เคยเก่าไก่เขาเลยเห็นเขานี่
ปลาราดพริกครับ
พูดมันยาก
เลี้ยงแซ่บอีหลี
คนละอย่าง
ซิมอีกคำครับ
ก็เลยว่าอยากให้มันรู้จักความ
สุดยอด
ตรงที่แต่มันจะน้อย
มาลา ครับ สวัสดีครับ
กินกับข้าวเจ้าครับวันนี้ กินข้าวเจ้าครับ
เพิ่นนี่บ่มีเลย
บ่มี อันนี้บ่มี
ซื้อเนื้อย่างมาฝากบ่อย บ่อยมานั่งเล่นอยู่นี่ครับ เลยเดี๋ยวมากินปลาครับ ปลาราดพริกกับแกงส้ม
เนื้อหมูมันนี่เลย ตาม
คือเฮ็ดงาน เฮ็ดงานเลย
มา บัดนี้จะได้พี่มาหาพ่อพี่ พ่อ
แกงส้มครับ
แม่เพิ่นละว่าบอก แม่น แม่นมาบอกว่า
สุดยอด
เฮ็ดงานนี่เด้ เป็นไปเว็บ เฮ็ดงาน เฮ็ดงาน
โทรศัพท์อยากได้
เฮ็ดงาน
เออ พ่อบอยซ่อมแล้วไป พ่อแม่มาคุ้มพ่อไปรับอ่ะ เออ แล้วเฮาได้โทรสามตัวนะ พ่อแม่มันสั่ง เออ
มีไข่พร้อม
ก็สิแล้วอยู่นั่นล่ะ เฮามีเวลา
ครับ บ่ คือที่จริงนี่
บ่ได้โทรไปถาม
แกเขาคนเป็นเนี่ย ลูกชายเนี่ย
แซ่บปะเฮ้ย
เข้ามาหา
กลับมา
พ่อบอยโดยตรงเลย บ่ต้องไปผ่านผู้ใด เข้ามาคุยเองโดยตรงเลย
มันถามบ่ถาม
มันอาย
ถามบ่
อายเขาอีหลี อีหลีสิยา
ก็เลย
ลูกชาย
ข้อเสียเจ้าของ